เหรียญ25 สตางค์ปี 2544 นั้นไม่ได้เล่นกันนะครับแค่หลักพัน แต่บอกเลยว่าเหรียญ25 สตางค์ปี 2544 นั้น มีราคาเล่นกันสูงถึงหลักแสนกันเลยทีเดียวครับ สวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับผมปุณพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับวันนี้นะครับจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญ25 สตางค์ปี 2544 นะครับโดยเหรียญ 2544 นั้นนะครับนะบอกเลยว่าเหรียญ 25 สตางค์เนี่ยปกติแล้วร้านปาหนันของเรานะครับสภาพไม่ผ่านการใช้นะราคาก็เล่นกันนะครับนะหลายพันอยู่แล้วนะครับผ่านการใช้ถามว่ารับไหมผ่านการใช้ก็รับครับถ้าผ่านการใช้เนี่ยก็เล่นกันนะฮะผมรับซื้ออยู่ประมาณ1,000 ถึง 3,000 นะสามารถตกลงราคากันได้ครับแต่คุณรู้ไหมครับว่าล่าสุดนั้นนะครับเหรียญ 25 สตางค์ปี 2544 ที่ต่างประเทศประมูลกันถึงหลักแสนเลยนะครับเป็นแบบไหนนั้นเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องนี้ครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
เหรียญ 25 สตางค์ปี 2544 นั้นนะครับเป็นเหรียญที่ติดอันดับความหายากอยู่แล้วครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับมีจำนวนการผลิตนั้นมากนะครับนะผลิตเพียงแค่ 10,000 เหรียญเท่านั้น ราคาประเมินตามหนังสือคู่มือนะครับสภาพไม่ผ่านการใช้นะครับคู่มือบอกว่าอยู่ราวๆประมาณ 5,000 บาทนะครับแต่ว่าช่วงหนึ่งนะครับก็พุ่งไปถึง 10,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับสภาพที่ผ่านการใช้ก็มีราคานะครับสามารถซื้อได้ราวๆอยู่ประมาณ 1,000 ถึง 3,000 บาทนะครับสำหรับเหรียญ 25 สตางค์ปี 2544 นะความหายากก็บอกเลยว่าหายากอยู่แล้วนะครับยังมีการพบเจอเหรียญที่ทำมาจากเนื้อทองคำอีกด้วยโอ้โหนะซึ่งปกติแล้วเหรียญที่ทำมาจากเนื้อทองเหลืองนะครับจะมีน้ำหนักอยู่ราวๆประมาณ 1.9 กรัมครับแต่เหรียญที่เป็นเหรียญ 25 สตางค์ปี 2544 มีการเจอแบบทำมาจากเนื้อทองคำและมีน้ำหนักอยู่ราวๆประมาณ 4.39 กรัมสำหรับเหรียญที่ทำมาจากเนื้อทองคำนี้นะครับอยู่ในตลับเกรดเหรียญเรียบร้อยแล้วนะครับรับรองโดยสถาบันที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยทีเดียวนะครับซึ่งได้ประเมินสภาพไว้ที่ระดับ MS 65 ซึ่งการที่เหรียญได้อยู่ในตลับเกรดเหรียญถือว่าเป็นเหรียญทองคำแท้แน่นอนนะครับนะแล้วก็มีการยืนยันโดยสถาบันนะครับว่าเป็นเหรียญนะที่นะเป็นของแท้เขามีการรับรองไว้เรียบร้อยนะครับและที่สำคัญเหรียญ 25 สตางค์ที่เป็นเนื้อทองคำปีนี้นะครับได้ไปโผล่บนเว็บประมูลของต่างประเทศ ซึ่งมีราคาประเมินไว้นะครับสูงถึง 5,000 ถึง 7,000 ดอลลาร์หรือราวประมาณ 180,000 ถึง 200,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับถ้าใครมีเหรียญ 25 สตางค์ปี 2544 อยู่แล้วคงต้องดูแล้วนะครับลองมาชั่งกันนะครับเผื่อว่าคุณจะฟุกไปเจอเหรียญ 25 สตางค์นะครับที่มีน้ำหนักมากกว่าปกตินั่นอาจจะเป็นเหรียญทองคำก็เป็นไปได้ครับอย่างที่บอกนะครับใครมีเหรียญ 25 สตางค์ปี 2544 เนี่ยมีอยู่ในมือฟุกอยู่แล้วได้เงินอยู่แล้ว แต่เราจะมาประเมินอีกนะครับว่าเป็นสภาพความสวยระดับไหน และสร้างจากเนื้อโลหะอะไร อย่าว่าแต่นะครับเจอโลหะที่เป็นทองคำเลยนะครับเจอโลหะที่เป็นเนื้อเงินผมบอกเลยราคาก็พุ่งกระฉูดกันเลยทีเดียวนะครับใครมีเหรียญหายากแบบนี้นะครับบอกเลยว่าร้านปาหนันยินดีรับซื้อจริงครับสามารถส่งภาพมาประเมินราคานะครับติดต่อหาเราได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน Line @ปาหนัน888ร้านของเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่อยากขายเรานะครับนะสามารถส่งภาพแล้วขายได้เลยนะครับไม่มีการทำใบรับรองใบรับประกันใดๆทั้งสิ้นครับเพราะว่าช่วงหลังนี้มีมิจฉาชีพออกมาแอบอ้างเป็นทีมงานเป็นนายหน้าของเรานะครับเพื่อที่จะหลอกท่านนะครับระวังอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญสะสมเหรียญที่ลึกเหรียญแปลกเหรียญหายากนะครับอย่าลืมนะฮะฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วคุณจะไม่พลาดเกี่ยวกับข้อมูลเรื่องของเหรียญครับ